พี่น้องครับ รอนิดพี่น้องผมจะอ้วก สามสิบเอ็ดกรกฎาคม สามสิบเอ็ดกรกฎาคม สิบเอ็ดวันที่ผ่านมาในพงเทพเทพกาญจนา มาแน่นอนครับต้องมาสู้กัน มาแน่นอนครับไม่ต้องห่วง คุณทักษิณกลับมาแน่ โดยส่วนตัว ผมคิดว่าครอบครัวของพันตำรวจโททักษิณจะไม่หนีไปไหน อย่างที่มีวิพากษ์วิจารณ์กัน ใครพูดไหมสมชายวงศ์สวัสดิ์ หนึ่งสิงหาคมสองห้าห้าหนึ่ง ท่านกลับมาแน่นอนอย่าไปคิดอย่างนั้นเลย และในวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้ ท่านก็จะไปรายงานตัวศาลเพื่อให้เห็นว่าท่านกลับมาเมืองไทยแล้วสันสนีนาคพงศ์ มั่นใจว่าพันตำรวจโททักษิณจะไม่ลี้ภัยทางการเมืองอย่างแน่นอนเพราะคดียังมีอีกหลายขั้นตอน ตลกหลวงณัฐวุฒิใสเกื้อ พี่น้องครับ มันเยอะแล้วกัน ขืนอ่านไปคงได้อาเจียนกันแน่นอน พี่น้องเห็นหรือยัง โกหก โกหกทุกกระบวนการโกหกทุกขั้นตอน แล้วยังมีหน้ามาขู่ พวกเราอีกนะ วันนี้ไม่ใช่วันของผม คุณทักษิณ ถ้าคุณยังยืนอยู่บนความชั่วตรงกันข้ามกับความดีที่พวกเรายืนอยู่ วันไหนก็ไม่ใช่วันของคุณ วันไหนก็ไม่ใช่วันของคุณ พี่น้องครับ ผมจะพูดอะไรอย่างหนึ่ง คุณทักษิณ เอาไว้ให้พ้นวันที่สิบเอ็ด สิบสองซะก่อน แล้วผมจะมาพูดถึงคอลัมน์ที่นายจักรภพเพ็ญแขเขียนลงในหนังสือพิมพ์โลกวันนี้วันนี้เอง หัวข้อว่ากลับมาทำไม ผมจะพูดให้พี่น้องฟัง แล้วโยงไปถึงสิ่งที่คุณทักษิณออกแถลงการ แล้วโยงไปที่ในอดีตทุกอย่าง พี่น้องจะเห็นชัด ว่าวันนี้พิสูจน์ให้เห็นชัด แล้วว่าคนพวกนี้ คือคนที่สร้างกระบวนการต่างๆ นายจักรภพ เขียนว่ายังไงสั้นๆเขาบอกว่า เขาบอกว่าพวกพวกคุณทักษิณเนี่ยนะ จะต้องกลับมาเผด็จศึก อีกครั้งหนึ่ง ในประเทศไทย โดยสรุปพี่น้อง โดยสรุปคุณจักรภพกำลังพูดบอกว่า สังคมไทยวันนี้ชัดเจนแล้ว คุณเพิ่งรู้เหรอผมเนี่ยชัดเจนมาตั้งนานแล้ว ผมกับพี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่และดู เอส ที วี อยู่ที่ทั่วประเทศไทย เราชัดเจนมานานแล้วใช่ไหมพี่น้อง สิ่งที่คุณทักษิณพูด สิ่งที่คุณจักรภพเขียน สิ่งที่เกิดขึ้น คือการข่มขู่ประเทศไทย และข่มขู่ราชบัลลังก์ด้วยพี่น้องครับ ผมบอกพี่น้องมาตั้งนานแล้ว ผมบอกมาตั้งนานแล้ว ว่าเราต้องชัดเจน เราคือคนที่เอาราชบัลลังก์เอาประชาชน เอาปัญญาเอาความดี อีกฝ่ายคือฝ่ายที่ไม่เอาราชบัลลังก์ ซื้อประชาชน แอบอ้างเป็นความเป็นคนดีบนพื้นฐานแห่งความชั่ว ชัดมาตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหมพี่น้อง เราไม่เคยถอย เราไม่เคยเปลี่ยนสี สีเราสีน้ำเงินสีฟ้าสีเหลืองเป็นสีที่มีมาตลอด ไม่เคยเปลี่ยน จิตใจเรารักชาติรักศาสนารักพระมหากษัตริย์ ไม่เคยเปลี่ยนพี่น้อง พี่น้องครับ วันนี้เป็นวันมหามงคล เอาสั้นๆแค่นี้ก่อนยี่สิบนาที นะครับ เอาเป็นน้ำจิ้ม รอวันที่สิบสาม รับรองว่าวันที่สิบสามได้เสียกันแน่พี่น้องครับ จะมาฉีกหน้ากากออกมาเป็นชั้นๆเลย วันนี้คุณทักษิณไปต่างประเทศ คุณทักษิณ พูดแบบนี้ส่งแถลงการแบบแบบนี้แสดงว่าไม่ยอมวางมือทางการเมืองใช่ไหมใช่พี่น้อง เห็นชัดเจน พูดท้าทาย พูดขู่อาฆาต ว่ากูไม่เลิกนะ ให้ระวังตัวไว้ เราจะยอมไม่ยอมพี่น้อง พี่น้องครับ คืนนี้เที่ยงคืนหนึ่งนาที เรามาตั้งจิตอธิษฐานสวดมนต์ให้พรประเทศไทยและให้พรพวกเรา เพื่อที่จะเข้มแข็งแข็งแรงที่จะสู้กับพวกเสนียดจันไร สู้จนกว่าชีวิตจะหาไม่ พร้อมไหมพร้อมพี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย